สวัสดีครับ หลวงกิจ Channel มาแล้วครับกิตติครับใครไหนที่ดูมาจากกิตติบอกเจ้าของโครงการนะครับเดี๋ยวคนลดให้หลายเลยนะครับ นะ ลดให้เยอะๆเลยครับนะถ้าบอกว่าเออดูคลิปมาจากของคุณกิตติหรือว่าหลวงกิตติอ่าว่ามาอ่าโทรไปที่เจ้าของโครงการนะครับผมแปะเบอร์โทรศัพท์ไว้ข้างล่างคลิปนะครับเคาะคำว่าเพิ่มเติมนะฮะ นะครับพร้อมราคานะครับ บ้านหลังนี้เป็นบ้านทรงจั่วนี่ตรงนี้มีหลังคาหลบด้วยซุ้มบันไดนะครับ ซุ้มบันไดพื้นที่ก็หกตารางเมตรนะครับกว้างสาม ลึกสามลึกสองนี่หกตารางเมตรนะครับความสูงของบ้านนะครับนะฮะ ก็ ความสูงของซุ้มก็ประมาณหนึ่งเมตรกว่าๆนะครับที่เหลือก็ตัวเรือนบ้านก็สองเมตรยี่สิบนี่ เสาทั้งหมดที่เห็นเสาไม้สักนะครับ เป็นเสาไม้สักทองนะครับ ทุกอย่างที่เห็นคือไม้สักหมดเลยนะครับ อ่าสวยมากครับไม้สักนี่สวยจริงๆครับ ไม่ว่าทุกชิ้นของบ้านนะฮะนี่ไม้สักหมดเลยครับ สวยครับนี่เสาหน้าเจ็ดนะครับเสาด้านบนก็เสาเหลี่ยมนี่หน้าเจ็ด นะครับแล้วก็มีหน้าหก นะครับเสาเสาที่โชว์ตัวเรือนอะเสาหน้าเจ็ด นี่คือเสา บ้านนะฮะอยู่ข้างล่างนะครับสองเมตรยี่สิบนี่ก็เป็นไม้สักนะครับเป็นเส้นผ่าศูนย์กลางไม่ต่ำกว่าสิบห้านิ้วนะฮะ บางเสามีอยู่เสาหนึ่งอาจจะประมาณสักสิบนิ้วเสา ห้องครัวนี่ฮะท่านผู้ชม นะครับชายคาบ้านยื่นมาประมาณเจ็ดสิบเซนห้า เจ็ดสิบห้ารวมทั้งกระเบื้องด้วยนะครับ สวยมากครับหลังนี้ครับ หากใครอยากได้นะฮะโทรมาหาเจ้าของโครงการเลยครับ นี่ฮะท่านผู้ชมดู บ้านทรงจั่วแบบประยุกต์เรือนไทยนะฮะเอาเป็นเรียกว่าบ้านทรงเรือนไทยแล้วกัน นะครับนี่ฮะดูหลังคานะฮะ มีหยดน้ำล้อมรอบนะครับมุงด้วยกระเบื้องลอนคู่เกรด ลอนคู่เกรดซาช้างเกรดเออ่ะ อ่า นี่ฮะตัวเรือนบ้านครับ ไม้สักทองทั้งหลังครับใครอยากได้บ้านหลังนี้ก็รีบโทรมาเลยครับเบอร์โทรศัพท์อยู่ใต้คลิปนะครับ นะฮะ ไม่ต้องไปทำนะครับไม่ต้องไปซื้อบ้านเก่านะครับ อ่าซื้อไม้เก่ามาทำใหม่ก็เหมือนกับบ้านเก่า ขัดสีฉวีวรรณแล้วก็ใส่เสื้อใหม่แค่นั้นเองครับคือทาสีอะ เอาบ้านนี้ครับมันก็เหมือนกันแต่อันนี้ยังไม่ผ่านการใช้งานนะไม้นะครับ แต่บ้านเก่าเนี่ยมันใช้งานมาหลายปีแล้ว หลายสิบปียี่สิบสามสิบปีฮะบางคนห้าหกสิบนะฮะถึงขายบ้านนะบ้านไม้สมัยโบราณนะ นี่บันไดทางขึ้นแบ่งสองช่วงนะครับ ห้าขั้นบันไดแล้วก็วนซ้ายอีกห้าขั้นนะครับชานพักตรงนี้หกตารางเมตรนะครับสองคูณสามมีม้านั่งสองตัวเป็นรูปตัว แอล นะฮะ นี่ฮะท่านผู้ชมดูนะ นี่วนไปทางด้านซ้ายอีก เสาบันไดเนี่ยเสาบันไดทางขึ้นนี่มีการแกะกลึงหัวเสาสวยงามครับไม้สักนะฮะ นี่ฮะฝ้าเพดานนะฮะอย่างที่เห็น นี่ โอเคครับเดี๋ยวขึ้นมาไปในตัวบ้านนะครับ นี่ระเบียงครับสองคูณสามมานั่งหนึ่งตัวอีกตัวหนึ่งครับสามารถนั่งชั้น บนตัวเรือนบ้านได้ครับ นี่ฮะลักษณะของการทำบ้านนะฮะ อืมไม้สักสวยครับฝาบังใบนะครับฝาบังใบ นะมีเหลี่ยมบ้านด้วยนะครับเหลี่ยมบ้านเดี๋ยวเราไปดูข้างในก็ได้เหลี่ยมบ้านนะ ก็คือเหลี่ยมมุกอ่ะผมเรียกมุกบางครั้งเรียกมุกกิติเรียกมุกอ่ะ หรือว่าทำเหลี่ยมอ่ะให้มันยื่นออกจากตัวบ้านเลยใช้สอยไปอีกห้าสิบเซนนะ ห้องนี้สามเมตรคูณ สี่เมตรนะครับนี่ นี่ดูไม้สักลายสวยนะครับท่านผู้ชม บานประตูปิดเปิดนะฮะ ฝ้าแปดเหลี่ยมนะครับฝ้าแปดเหลี่ยม ทำฝ้าหลุมฝ้าหลุมแปดเหลี่ยมนะสามคูณสี่ แล้วก็ออกจากห้องนี้ครับมาห้องรับแขกครับห้องนอน ครับผมความสูงประตูนี่สองเมตรนะครับ นี่ฮะ ประตูทางเข้าครับ นี่เห็นไหมฮะ นี่ห้องรับแขกสามคูณห้าสิบห้าตารางเมตรนะครับตรงนี้นะฮะ ข้างหลังก็จะมีห้องครัว ทำห้องครัวก็ได้นะฮะนี่ทำห้องครัว พื้นที่ใช้สอยหกตารางเมตรครับสามคูณหก สามคูณสอง หกตารางเมตรฝ้าหลุมนะฮะ นี่มีประตูเปิดไปข้างหลังด้วย เป็นระเบียงครับระเบียง นี่ เขาขัดไว้ครับเลยติดนิดนึง อ่านี่ฮะท่านผู้ชมดู สวยงามครับสวยงาม ระเบียงหลังมีมานั่งด้วยนะครับนี่มานั่งจิบกาแฟตรงนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับนี่ออกจากห้อง นอนเสร็จแล้วออกจากห้องระเบียงมาห้องครัวเลยแล้วก็เดินออกมานะครับ คนไหนดูคลิปก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับ อยากได้บ้านก็โทรสอบถามตามเบอร์ที่ให้ไว้นะครับวันนี้ชี้เป้าซื้อบ้านเรือนไม้สักครับ นะฮะเบอร์โทรศัพท์อยู่ข้างล่างครับของโครงการไปรัฐทรงไทยอยู่ติดถนนสายเอเชียนะครับอำเภอบางปะหันจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับอ้าวดูฝ้าอีกทีหนึ่ง ทีนี้ก็ดูมานั่งอีกทีหนึ่งบรรยากาศสวยเลยครับมีตั้งอยู่สองหลังนะครับ มาดูได้เลยครับขายถือว่าไม้สักนี่สวย วันนี้ลาก่อนครับสวัสดีครับ